สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คลิปนี้ขอนำเสนอเด็กหญิงปะทะเด็กชาย ระหว่างเพชรจีจ้า อัศวินดำ หรืออมีคุณปะทะกับขาวผ่องเล็กศิษย์มเหศักดิ์เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อ สิบ ปีที่แล้วที่กรุงเทพมหานคร เพื่ออรรถรสในการรับฟังขออนุญาตท่านผู้ชมและเจ้าของช่องที่ได้นำเอาการบรรยายจากต้นฉบับเพื่อข้อมูลที่แน่นปึ๊กอีกอย่างขอแสดงความไว้อาลัยแก่พี่ปิยะตระกูลราชผู้จากไปยังฝากเสียงไว้ให้ระลึกนึกถึงคิดถึงเมื่อครั้งหนึ่งที่เคยได้ร้องเพลงร่วมกันกับพี่เขาในรายการตะลุยตลาดตลกของพี่สุภาพพลตาลที่ช่องห้าด้วยรักอะไรยิ่งหากท่านต้องการรับชมจากต้นฉบับจริงผมได้แนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับเพื่อไม่เสียเวลาหาความสำราญเชิญสลาลา
อัศวินดำหรือว่าอมีคุณนะครับจะเจอกับขาวผ่องเล็กศิษย์มเหศักดิ์เพชรจีจ้าอมีคุณนั้นมีชื่อจริงว่าเด็กหญิงนิลดามีคุณ เป็นบุตรของคุณพ่อสังเวียนคุณแม่ทองวันเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม เป็นชาวบ้านบึงจังหวัดชลบุรี มี คุณแม่ครับนางสาวทองวันมีคุณนั้นเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ พลตำรวจตรีดรเสวกปิ่นสินชัยนั้นให้การสนับสนุนนะครับ ครั้งล่าสุดชนะคะแนนวีรณัฐพันยุทธภูมิที่ศึกอัศวินดำ เป็นเด็กหญิงมหัศจรรย์ครับส่วนคู่ชกกับขาวผ่องเล็กศิษย์มเหศักดิ์มีชื่อจริงว่าเด็กชายอภิชาติกระโพเป็นบุตรของคุณพ่อคุณพ่อยาคุณแม่ทิติมา เกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายน เป็นชาวคลองจุกกระเทออำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามีดรมเหศักดิ์เป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ ครั้งล่าสุดนะครับชนะคะแนนอภิเดชเกียรติศักดิ์ชัยที่วัดสามกอ นี่เป็น สุดยอดของ สุดยอดของมวยหญิงมหัศจรรย์ของเมืองไทย
เคยชกกันมาแล้วผัดกันแพ้ผัดกันชนะคู่นี้
เหรอฮะอ๋อ
รู้ใจกันดีแล้ว
แล้วก็เรียนตรงนี้นะครับทางท่านพลตำรวจตรีดรเสวกปิ่นสินชัยกราบเรียนไปยังหัวหน้าคณะและก็โปรโมเตอร์ทั่วประเทศถ้าเกิดว่าท่านคิดว่ามีผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนไหนนะครับที่มีพิกัดน้ำหนักตัวเท่าเพชรจีจ้าและสามารถที่จะชกกับเพชรจีจ้าได้ ทางศึกอัศวินดำมีเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทครับ
โอ้โห
เพราะตอนนี้พูดกันจริงๆให้ผม ห้าหมื่น ผมยังหาให้ไม่ได้เลยพี่ปิยะ
เหรอฮะมันยากขนาดนั้นเชียว
น้ำหนักเท่านี้ พิกัดเท่านี้แล้วก็สู้กับเพชรจีจ้าได้
ผู้หญิงไม่มีเลยชกกับผู้ชายเลยท้า
เลยผู้หญิงไม่มีเลยชกกับผู้ชายเลย
นี่ดีกว่าครับ
เพราะถ้าหาผู้หญิงนี่อย่าว่าแต่อัศวินดำให้หนึ่งหมื่นเลยเพราะว่าให้เป็นล้านเหมือนคาราบาวแดงยังไม่มีเลย
อ่า ใช่ ขอบคุณ ไดมอนด์ซาวนะของอาจารย์วิเชียนที่บางบัวทองครับได้ ดูแลการทำเพลงของ มวยรอบปุ๋ยตรารถลุย เมื่อวานนี้นะครับดูแลอย่างดีครับอาจารย์วิเชียน แห่งห้องอัดไดมอนด์ซาวเป็นห้องอัดสุดยอดของเมืองไทยห้องอัดหนึ่งเลยครับมาตรฐานไทยแลนด์เลยครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเบสไม่ว่าจะเป็นกระเดื่องเดี๋ยวดูแข้งจีจ้ายเป็นยังไงก็ห้องอัดไดมอนด์ซาวเป็นอย่างนั้นเลยครับตึก
แล้วก็
ตึกตึกเดี๋ยวดูครับ ตัว
ครับแล้วก็ นายสุวิทย์สุบงกฎนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดกาฬสินธุ์ซีเล็คทูน่านะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เมษายนนี้นะครับณสนามกีฬาโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับหัวหน้าทีมเลยต้องว่าอย่างนั้นครับราเชนทัพทิมเจ้าของฉายาไม่ชัดเจนราเชนไม่ชอบมีสิทธิ์แค่สับกับชูมือไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับณรงค์โพธิ์สวัสดิ์ศรีนินมีเพชรพิทักษ์สุภาทองสามชายให้คะแนนอยู่ข้างล่างครับ
เพิ่งจะ ครับแล้วก็เพิ่งคว้ารางวัลกรรมการยอดเยี่ยมของศึกอัศวินดำจากชมรม ผู้สื่อข่าวกีฬามวยนะครับไปครองปีล่าสุดครับราเชนทัพทิม
นักมวยจะชอบมากครับถ้ากรรมการคนนี้ห้ามจะประคองนักมวยนี่ยิ่งกว่าลูกของภรรยาอีกนะ
อ่า
ประคองยอมมาตัวเข้ารับเข้าแรกนั่นคือราเชนทัพทิมยกที่หนึ่งครับมาชมครับคู่เอกวันนี้
ชมเพชรจีจ้าอมีคุณหรือว่าอัศวินดำนะครับกับขาวพงเล็กศิษย์มเหศักดิ์ฝากถึงแฟนรายการ ที่จังหวัดสงขลาครับอำเภอสะบ้าย้อยและจังหวัดใกล้เคียงในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนี้นะครับทางสยามกีฬาทีวีจะลงไปถ่ายทอดสดศึก มวยมหากุศลฉลองศาลาการเรียนวัดถ้ำตลอดนะครับโดยท่านพระครูยานโกศล มีสสนิพนธ์บุญญามณีนะครับเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันนายอำเภอสุรชัยวงศ์สุภลักษณ์นะครับเป็นประธานจัดการแข่งขันพร้อมทั้งกอเดชหนูแดงและก็โปรโมเตอร์ ทั้งเซนจิ๋วสบาย้อยนะครับแล้วก็ คุณศักดาสวัสดิ์รัตน์ครับที่วัดถ้ำตลอด
มาแล้วครับ
อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับ
หญิงกับชายครับชลบุรีกับฉะเชิงเทราเพชรจีจ้ากับขาวผ่องเล็ก กรรมการจอมสับแห่งเพชรบุรีครับราเชนทัพทิม ดูครับแม่แข้ง เขาบอกว่าเขาถนัดแข้งขวามากที่สุดจีจ้าก็ให้สัมภาษณ์ดูทีวีนะ อ่า
นี่เพิ่งออกรายการของช่องสามมาคุณสรยุทธ์นำไปออกเลย
อ่าใช่ ทอกโอ้เติมตี ตีโอ้โหเอาแล้วครับ คุณมาผมไปแล้วครับตอนนี้ ดูในนะครับยกหนึ่งเท่านั้นเองครับ
โอ้ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของเพชรจีจ้าแล้วนะครับพี่ปิยะ
อ่าแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายของขาวผ่องเล็กครับ
ขาวผ่องเล็กนี้่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเป็นวีรบุรุษของชาตินะครับขาวผ่องสิทธิชูชัย
โอ อ๋อนั่นไม่เล็กขาวผ่องใหญ่ขาวผ่องใหญ่
อ่าขาวผ่องใหญ่นี่เป็นขาวผ่องเล็ก
นี่ขาวผ่องเล็ก อ่าผิวจะดูผิวก็รู้ก็ชื่อ
เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับ
ขวาไปยังบางไปนิดครับเพชรจีจ้า ไม่รู้ว่าไปชอบจีจ้ายานินหรือเปล่าครับ
อ่า
นักบูนางเอก นักบูหรือเปล่า เพชรจีจ้า
ขวากับซ้ายนะครับ
เขาบอกว่าเขาถนัดศอกและแข้งขวา หมัดคม มีพี่ชายก็เป็นนักมวยนะเป็น
โอ้ย ผู้ชายพี่ชายก็เป็นนักมวย
เล่น ล่อเป้าบอกหมัดคมมาก
พี่ชาย อ่าพี่ชายนั้นมาวินออมิออมิคุณ
อ่า ใครแตะก่อนครับ เพชรจีจ้าลงล่างครับบางไปนิดนึง ขาวผ่องยังโยกอยู่ครับอย่ามัวโยกครับอย่ามัวโยกครับโยกเจอแข้งครับ
โอ้ย ดูกับแข้งขวาของเพชรจีจ้า แม่แล้ว
เขา
ต้องบอกว่าถ้าหาผู้หญิงตัวแค่นี้มาสู้นี่หาไม่ได้เลยครับพี่ปิยะ
โอ้ดิ ครับผมหมดยกหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆครับไปบนเวทีกันต่อครับยกที่สองของมวยคู่เอกวันนี้หญิงกับชาย
ครับแล้วก็ฝากข่าวเศร้านะครับกำหนดการฌาปนกิจศพนายวิชยะกลมศิลป์บุตรชายของพันเอกวิรัต กมลศิลป์นะครับในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนนี้นะครับที่วัดคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเวลา สิบสามนาฬิกาครับจากกระแส
อ๋อ อ่า อ่าแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โหดูครับต้องดูแล้วครับลูกหมุนลูกนี้ของจีจ้าสวยเหลือเกินครับ
ฝากข่าวมา โอ้โหแกจับจับและจับได้เปรียบนะครับพี่ปิยะจับได้เปรียบแล้วก็หมุนได้เปรียบด้วย
อ๋อนั่น แข็งจริง หมุนแข็งจริงๆครับ มาดีเหลือเกินครับเพชรจีจ้าวันนี้ไม่ได้ขี่เบนซ์นะฮะซ้อมมาดีดูครับ
โอ้ ย อ่าดูครับ
ขาวผ่องเล็กก็ต้องคืนตลอดครับ
<laughs>
ให้มาคืนไปให้มาคืนไปไม่เอาเปรียบกัน ดูครับล็อกในอย่างนี้ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ
โอ้ แล้วนี่ครับแม่
นี่ครับดูกรรมการด้วยครับโอ้โหราเชนทัพทีมบอกว่านักมวยจะชอบมากครับถ้า
อ่า
ได้กรรมการคนนี้ห้าม
โอ้แล้วถ้าถ้าเกิดว่าเพชรจีจ้าโดนห้ามชกนี่พี่ปิยะเสียดายไหมครับ
จะห้ามเรื่องอะไรอ่ะ คนนะ
ก็บอกว่าชกกับผู้ชายชกผู้หญิง
ก็ดูผู้หญิงทำผู้ชายสิ น่าสงสารผู้ชายมากกว่าไม่เราดูดิต้องดูก่อนก็เนาะนี่ล็อกแขนดู
เออ สาเหตุที่ผู้หญิงชกผู้ชายเพราะไม่มีผู้หญิงจะชกด้วย
ล็อก อ่า
เออ
เขาบอกซ้อมเป็นมวยเอาไว้ป้องกันตัวด้วยอ่า
อ่าใช่ และที่สำคัญคือสืบสานศิลปะมวยไทย
ใช่ ดูครับ ดูครับดูลีลาการโยกของเพชรจีจ้าเมื่อเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะ
โอ้ แข่งแข่ง อ่า
ผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตบ เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่เตะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs>
เอาดิครับเดี๋ยวแม่เข่า โอ้โห แทงมาตะกวดเอาแล้วครับขาวผ่องอย่าแผ่วนะครับขาวผ่อง
เออ แม่ เถียงได้ที่ไหนครับผู้หญิงเดี๋ยวนี้
ดูครับ
<laughs> มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพชรจีจ้า
อ๋อ ตอนนี้แฟนๆรอบสนามมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วไม่นั่งแล้วยืนหมด
<laughs> ยืนหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหโดนครับ
โอ้แล้วเตะขวา เตะขวาแล้วแทงขวา
เอาแล้วครับยุ่งแล้วครับเอาบอก
แล้วนี่ครับโอ้ย
ขาวพอง
วนลงมาตี
ขาวพองยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ
อ่า โอ้ยโดนเข้าไปนี่จุกครับพี่ปิยะ
ยุ่งแล้วครับ เอา เขาเข่าเข้าเกาะเกี่ยวเหนียวตีเกาะเกี่ยวเหนียวตี
เออ
กลับแทงตีโอ้โหตีโอ้โหเกาะเกี่ยวเหนียวตี
โอ้ อ่า
ตีโอ้ทั้งตีตรงตีข้างเลยครับทุกดอกโอ้ชุดนี้ยำใหญ่ไม่ใส่เส้นเลยครับชุดนี้เนื้อล้วน้ๆเนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆโอ้โหไหวไหมครับไหวโอ้โห้
โอ อ่าโอ ดูครับอ่า
สับแล้วสับแล้วครับต้องสับครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับ ปั๊มให้ดูครับ
อ่า
โอ้โหนี่ฟ้าผ่าตอนเทวดาหลับไหลจริงๆครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับเพชรจีจ้าเคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาครับพี่ปิยะ
โอ้โห เออโอ้โหเที่ยวนี้มาแบบน็อกแล้วครับ
โอ้แล้วจะหาผู้หญิงที่ไหนเนี่ย
สวย แล้วจะห้ามทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่เข้าใจนี่ครับ
ไม่เข้าใจ
ผู้การเสวกขึ้นมาเองแล้วครับอุ้มโอ้
เออ
มีอีกไหมรุ่นนี้มีอีกไหม่
ใช แล้วดูครับช้าๆชัดๆโอ้โห
ดูครับ นี่ครับตรงๆครับแทงจิ้มตรงหัวใจอ่ะแทงหัวใจอ่ะ
อืมดูครับ
เข่าจิ้มหัวใจดูแววตา
โอ
โอ้โห้ ดูครับภาพช้ายอมทำให้เห็นชัด เหตุเกิดตรงไหนครับตรงนี้ครับเข่านี้ครับหัวใจครับ
เออ บ้านผมต้องบอกว่า
นี่ครับ เติมไปอีกทีหนึ่ง
ภาษาใต้ต้องบอกว่าสุดยอด
ราเชนสายหัวแล้วครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ